ครับ วันนี้มาแนะนำสื่อการเรียนการสอน แบบออนไลน์ของสถาบันนะครับ ที่เห็นคือ บทเรียนที่ 5 ของสถาบันคือรถยนต์โตโยต้า ปลายชน ครับ แบบ 10 ฟัน เมื่อผู้เรียนได้รับ บทเรียนนี้สิ่งที่เพิ่มเติมตอนนี้คือ ตัวนี้ครับ แม่กุญแจที่ทดสอบ 5 แม่จะมี ใบเฉลย ครับ เป็นรหัสฟันตำแหน่งฟันและก็ ฟันของประตูเบ้านี้ ผู้เรียนจะเปิด แม่นี้ ด้วยริชี่วัด ระดับฟันได้เท่าไหร่ตรงตามที่เฉลยไหม ถ้าตรงแสดงว่าผู้เรียนมีความเข้าใจในการวัดระดับฟันได้ ครับการวัดระดับฟันเพื่อไปตัดฟันกุญแจโดยทำกุญแจไขรถโดยไม่รื้อไม่ถอดนั่นคือ สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ ทำกุญแจ ทำที่ยากๆให้ได้ง่ายๆไม่ใช่กุญแจยากๆทำให้ยาก มาตรฐานเลย เมื่อผู้เรียนได้รับจะต้องฝึกเปิดแม่นี้ พาไป เนี่ยครับ ก็คือความหมาย อันนี้เป็นคลิปแนะนำ การสอนเฉยๆแต่รายละเอียดการสอน จะถูกแนะนำในคลิปพิเศษอยู่ในกลุ่มลับเฉพาะที่เข้าได้เฉพาะผู้เรียน ครับ นะครับนี่คือพาจะเรียกว่าพามาหลังรถ ผู้เรียนจะต้องฝึกเปิด ให้เปิดก็คือเปิดนี่ยังไม่เปิด กดหัวใจเคล็ดลับจะถูกสอนต่างหากเปิดให้จบเลขใดเลขหนึ่ง เป็นเลขเดียวกัน5ครั้งติดกันก็ได้ไม่ติดกันก็ได้ ถ้าครบ5ครั้งแสดงว่าผู้เรียนผ่าน จากนั้นพาไปหน้ารถครับจะเรียกพาไปหน้านะครับ จุดประสงค์พูดยังไงก็ได้แต่ก็คือเปิดรถกับ ล็อกรถ อันนี้พาไปหน้าก็ต้องให้จบเลขเดียว เลขใดเลขหนึ่งครบ5ครั้งติดกันก็ได้แม้แต่ว่าสมมุติว่าแถบนี้จบเลข4แถบพาไปหน้าจบเลข3ก็ไม่ได้สำคัญถ้า3ครบ5ครั้งก็จบนั่นนะครับคือหัวใจเมื่อได้แล้วก็ลองฝึกวัดแม่กุญแจแม่นี้ตรงไหมถ้าไม่ตรงเราก็ต้องเช็คตัวเองผิดพลาดตรงไหนดูคลิปซ้ำแล้วซ้ำอีก ครับจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็นแม่ที่2ที่3ที่4ที่5จนครบ5แม่ ครับ จากนั้น ก็จะมาเป็นแม่ทดสอบ ครับที่อยู่ในตำรา ครับเมื่อผู้เรียนเรียนเปิดครบ5แม่ก็จะเปลี่ยนแม่ทดสอบออก ฝึกเปิดจะเป็นแม่ทดสอบ เป็นบทเหมือนการสอบครับ ซึ่งมีเฉลยอยู่ในคู่มือ ก็คือตำราเรียนที่ใช้เรียนควบคู่ของสถาบัน หน้านี้มีเฉลยมีวิธีการอ่านการตัดครับ ตัดยังไง ตอนนี้พัฒนาก็คือมีการส่องดูฟัน ที่สวิตช์ทำยังไงถึงจะไขสวิตช์อันนี้ได้เมื่อไขประตูได้แล้ว จากนั้น ครับ ก็จะมีคู่มือการตัดแผ่นเพจ ของพี่บุญส่ง ครับตอนนี้ทำงานร่วมกันกับสถาบัน จะไปการใช้แผ่นเพจอย่างสมบูรณ์ อยู่ในหน้านี้ ครับมีวิธีการใช้ยังไง ซึ่ง เป็นการปรับปรุงตำรารุ่นใหม่ขึ้น สรุปทุกครั้งก็คือตำราก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น จากเล่มแรกจนถึงเล่มนี้มันก็ถูกปรับปรุงมา บอกไม่ถูกครับ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด เหมือนเราว่าปรับปรุงแล้วแต่ถ้าเราสอน แล้วเจอข้อบกพร่องหรือควรจะชี้แนะอะไรลงไปอีกได้ในตำราเราก็จะเปลี่ยนเพราะผมทำเอง ตำราเรียนทำเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างแม้แต่ไฟล์รูปภาพทุกอย่างเนี่ยครับทำตั้งแต่ต้นยันจบจนเป็นรูปเล่ม หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยคือ สถาบันเป็นคนคิดผมเป็นคนคิดคนทำแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้น มันก็จะ มีเคล็ดลับต่างๆจากประสบการณ์จากการสอนการทำงาน ครับอยู่ในนี้ แล้วก็ อีกสำคัญก็คือ ต่อให้ถูกก๊อป คนก๊อปก็ไม่ได้เข้ากลุ่มเพราะมันจะมีวิดีโอ คลิปการสอนย่อยในแต่ละบทเรียน เนี่ยครับ จะดึงเฉพาะผู้ที่ซื้อ และผู้ที่เป็นทีมงาน อันล็อคคีย์ เท่านั้น ทีมงาน อันล็อคคีย์ ก็เข้าฟรี ไม่ได้เสียเงิน ครับนี่คือข้อโดดเด่นของ สถาบันเรา ครับ เนี่ยครับคือ บทเรียนออนไลน์ช่วงนี้บทเรียนออนไลน์เนี่ยได้รับการตอบรับมากก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมา ครับ แล้วสามารถเมื่อเรียนจบแล้วมาเรียนต่อที่สถาบันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ครับเพราะว่ามาเรียนตอนนี้ช่วงโควิด มีปัญหามากอยู่ครับก็กันไว้ กันทั้งเขาทั้งเรา ครับสนใจเรียนก็โทร 0837013133 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ